สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ อีกแล้วครับ เจอกับช่องคนอีสานไกลถิ่น เพจคนอีสานไกลถิ่นครับ มื้อนี้ก็คือเก่าแล้วครับผม คืออยากก๋วยเตี๋ยวครับ ก็เลยให้ทีมงานเพิ่นซื้อ ไอ้ เกาเหลามาครับ นี่ครับเส้นหมี่ครับ เส้นหมี่มาม่าเอาใส่มันสิเป็นก๋วยเตี๋ยวละ เอฟ ซี จัดการครับ ใส่ลงไปครับ วันนี้จัดเกาเหลาพิเศษมานะครับผมห้าสิบบาทว่าซั่นว่าทีมงานจัดให้ นี่ครับ สุดยอด กะหล่ำครับโรยกะหล่ำลงไปเนี่ย เมนูนี่ครับอย่าบอกใครเชียว ถอดปลั๊กเลยนะครับผมนี่ ปล่อยเขาเดือดไปเลยเพราะว่ามันร้อนแห้งอยู่แล้วครับเดี๋ยวเส้นหมี่ก็สุก ไม่ต้องห่วง นี่ครับพริกใส่พริกลงไปก็พอเพราะว่ามันเป็นหมูหมักครับ ตัวนี้เป็นหมูหมัก รสชาติของเขาเยี่ยมอยู่แล้วครับใส่พริกลงไปแล้วก็ มะนาวครับเพิ่มความเปรี้ยว อืมมีดก็ปาดบ่เขา ปาดมือเขาดีแท้ มะนาวครับซื้อมาไว้หลายมือแล้วปาดยากแน่จังหน่อย เอฟ ซี เพิ่มความหอมให้ ก๋วยเตี๋ยวเฮาครับ บ่ใส่น้ำส้มแต่ว่าใส่บักนาวแทน เอฟ ซี อืมหอมๆจังหน่อย หอมบักนาว ใส่ลงไปครับ หน่วยหนึ่งพอดี เอฟ ซี หน่วยน้อยๆ นี่ครับ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งได้ครับผมสูตรนี้ ซื้อต้มไอ้ ซื้ออันนี้เขามาครับ เกาเหลา แล้วก็มาใส่หม้อกระทะครับผม นี่ครับ ผัดกะหล่ำมันก็สิบ่สุกหลายนะครับผมสุกๆดิบๆแหน่มันสิกินกรอบๆแซ่บๆเห็นบ่ครับเส้น สุดยอดบ่ครับ น้ำตกนะครับนี่น้ำตก กินสองคนครับพอดี โอเคนะครับผม นี่ฮะ เป็นหมูหมักครับรสชาติกลมกล่อมมาก หมูหมัก ซิมมึงหน้ามันครับใส่บักนาวลงไปเป็นไง หอม โอเคครับผม สำหรับช่วง ทำอาหาร สู่ เอฟ ซี เบิงนี่คือก๋วยเตี๋ยวครับ ของช่องคนอีสานไกลถิ่น ซื้อเกาเหลามาแล้วก็มาต้มให้มันเดือดแล้วก็ มาม่าเส้นหมี่ครับใส่ลงไป ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวโดยปริยายครับผม นี่คือน้ำตกครับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเส้นหมี่ครับผมติดตามตอนรับประทานอาหารได้เลยครับ